สวัสดีครับวันนี้โกดัง ไอที จะมารีวิวกล้องติดหน้ารถยนต์งบประมาณไม่เกิน500บาทกันนะครับ อันนี้มีชื่อรุ่นว่า F198 นะครับผมอันนี้ก็ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องด้านหน้านะครับก็จะมี LED 6 ดวงนะครับมีตัวเลนส์กล้องนะครับผม ด้านบนก็เป็นที่ยึดสำหรับตัวที่ติดกระจกนะครับส่วนนี้เป็นที่สำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับผม นี่นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบสายนะครับสายชาร์จ ข้างนี้ก็จะมีตัวช่อง AV out นะครับ แล้วก็ที่ใส่ SD card นะครับตัวนี้นี่ฮะ ใส่ได้สูงสุดถึง32 จิกนะครับก็เป็นมาตรฐานของตัวกล้องนะครับผม นี่ก็เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับปุ่มอัดนะครับ ตัวกล้องนะครับมีขนาดหน้าจอ 2.5 นิ้วนะครับสามารถดูภาพย้อนหลังนะครับผ่านตัวกล้องนี้ได้เลยเวลามีปัญหานะครับแล้วก็ตัวจอหมุนได้270องศานะครับผม เวลาเราขับรถติดแบบนี้นะครับก็สามารถหมุนหน้าจอเพื่อดูภาพเวลาเราขับรถได้นะครับผม ก็ในกล่องก็มีมาให้ครบนะครับอันนี้เป็นตัวยึดกระจกนะครับสามารถปรับหมุนนะครับมุมต่างๆได้นะครับ ก็เวลาติดหน้ารถก็สามารถเลือกยึดมุมที่เราต้องการได้เลยนะครับ สายชาร์จนะครับก็ให้มาความยาวประมาณ3เมตรนะครับผมสามารถที่จะเดินเก็บนะครับตามขอบประตูนะครับหรือว่าตามขอบยางประตูเนี่ยได้อย่างสวยงามนะครับผมตัวนี้เราก็มีมาให้พร้อมนะครับ สาย USB นะครับผมก็มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับการถ่ายโอนข้อมูลต่างๆนะครับ สำหรับตัวกล้อง F198 ตัวนี้นะครับผมฟังก์ชันพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งาน Loop Recording นะครับหรือว่าการอัดทับเวลาเมมเต็มเนี่ยตัวนี้ก็มีมาให้นะครับผม เนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งหมด4ระดับนะครับก็คือ2นาที5นาที10นาทีและ15นาที ยกตัวอย่างการใช้งานให้ดูนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราใส่เมมไปเนี่ยพอเมมเต็มอยู่ที่10ไฟล์นะครับผมพอเราจะอัดไฟล์ที่11เนี่ยตัวกล้องเนี่ยก็จะลบไฟล์ที่1ออกนะครับเพื่ออัดไฟล์ที่11พอจะอัดไฟล์ที่12ปุ๊บก็จะมาลบไฟล์ที่2นะครับผมวนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเวลาเมมเต็มหรืออะไรเงี้ยก็หมดปัญหาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเมนูภาษาไทยนะครับผม แล้วก็นี่ฮะสามารถที่จะบันทึกนะครับ เสียงนะครับเวลาเราพูดลงไปในภาพอย่างนี้ได้ด้วยนะครับอัดได้ทั้งภาพอัดได้ทั้งเสียงนะครับสามารถดูภาพย้อนหลังได้อีกต่างหากนะครับผมอันนี้ถ่ายรูปนิ่ง บันทึกเสียงอย่างเดียวก็ทำได้นะครับหรือว่าจะดูภาพย้อนหลังจากตัวหน้าจอนี้เลยก็ได้นะครับ ส่วนภาพย้อนหลังเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลองดูจากคลิปได้เลยนะครับผม ครับใครที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์ในราคาไม่เกิน 500 บาทนะครับตัวกล้อง F198 ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะสามารถที่จะอัดภาพพร้อมกับอัดเสียงนะครับลงไปในวิดีโอนะครับพร้อมทั้งดูภาพย้อนหลังแบบนี้จากตัวกล้องเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็หน้าจอขนาด 2.5 นิ้วนะครับทำให้สามารถดูภาพย้อนหลังนี้ได้อย่าง สบายนะครับ แล้วก็ตัวจอครับสามารถหมุนได้นะครับ 270 องศา เวลาเราดูก็นี่ฮะเวลาขับรถก็สามารถทะแยงเพื่อดูภาพเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับขอย้ำนะครับว่าราคาไม่เกิน 500 บาทจริงๆนะครับสำหรับตัวกล้อง F198 ตัวนี้ใครที่กำลังต้องการนะครับกล้องติดหน้ารถยนต์นะครับ ตัวราคาเริ่มต้นนะครับใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับตัวกล้อง F198 ก็น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่โกดัง ไอที นะครับผมขอบคุณมากครับ